จากคุณหลาน ร้านคันโปรด ปิ่นเกล้า Happy Birthday คุณน้า เนี่ยไม่อยากบอกใครเลยเนี่ย
ยี่ห้ออย่างน้องพิม
มีเงินด้วยหรือเปล่า
ยี่ห้ออย่างมาห่อเนี่ย
<laughs> เอามาเนี่ยอ๋อ เล่เล่เล่ถ้าขับรถไปเอาขวดไวน์ให้พี่หน่อย
นี่
เอาเปิดให้กำจะถ่ายรูป
นี่น้องยี่ห้ออะไร
It's not for you, madam. For mommy. Mommy birthday. Look, ooh, so sweet. Beautiful cake and food. อาหาร ปลา จากร้านไหนเนี่ย เอส แอนด์ พี หมดเลยอ่ะ
อืม
อืม
ที่เดียวกัน
มาอยู่แถวโต๊ะน่ะ มีอยู่ขวดเดียวน่ะ ดูเหอะ <laughs> แก้วไม่มีไม่เป็นไร
แก้วไอ้หนูอยู่นี่ใบนะ
ยกขวดเอาก็ได้
แก้วมีหนูมากินมันน้องพิมพ์
ใจ
เอส แอนด์ พี
เอส เอ็น พี
S N P
ขนมเค้กป่า
อันแกะเลยนะแม่เนาะ
ปลาทอดสองตัว
มาเลยเนอะ กำลังแกะเอกเอกเพิ่นส่งมาเซอร์ไพรส์นะเพิ่นเจ้าเจ้า
<laughs>
โอ้มันใจว่าสติ๊กฮัทเลยนะเนี่ย อย่างว่านี่ขนาด
อย่างก็
ว่าบัจใจ
พี่มีน้ำพริกตาแดงอยู่แล้ว พี่ก็เลยจิ้มน้ำพริกตาแดง
จะล้นอะ
แล้วก็เอา
ค่าอะไร
ปลาจี่กับ
ไม่ไปจ้อนแบ่งนะจานช้อน
birthday ปีนี้มีทุกรสชาติ
เขาเอาทัพเปอร์แวร์ไปใช้นะแม่นะ
จ้ะ
ได้
ปลาไม่พูดตั้งหลัง
ไหล เนี่ยเหรอ <laughs> นักแต่นักว่าอันนี้ถ้าอยากราดน้ำปลา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปล่ะ
<laughs>
ไอ้ยอย
อะไรเอ่ย
เนี่ยถุง
เอาเอาไว้ตรงกลางน่าอย่างโอ้ผัดสตอเออขอให้คุณหลาน
ต่อ อันนี้ กุ้งกระเทียม
อยู่ดีมีสุขเจริญเจริญ ธุรกิจร่ำรวย ได้ข่าวว่าไปติดตั้งเครื่องล้างอยู่ที่ไหน อุดร
อืม
อืม ได้หลายสาขาละ <laughs> อุดรขอนแก่น
อู้แม่ชอบเลยนะ
อะไรนะ
กุ้งกระเทียมผัดมันท้องว่าผัดอย่าง
กุ้งกระเทียม อืม ลักชัวรี่
อันนี้เอาใส่นี่
อุ้ย
อันนี้น่าจะของป่าก็แม่น้องว่า
เจ้า
ลาดป่ามันก็เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวให้นาดามาลาด
อันนี้ก็เหมือน
อ๋อเออเออ
ยำนะแม่ ป่าลุยสวนเนี่ยยายก้าเนาะ
ปลาดุกฟู เออ เออ
อันนี้กัน
เดี๋ยวนะฉายแขกมาก็ก็ละ
อ๋อจะ อุ้ยน้องเข้าไปเปลี่ยนกางเกงก่อนหนาว
หิววันนี้ด่าคนไปเยอะ ท้อง <laughs> หมดแรงข้าวต้ม
หมดแรง
เลยหิว
ใช้พลังเยอะ
<laughs> ใช้พลังเยอะ
อร่อย
เออน่ะหมดแรง เติมพลังหิว
เติมพลังให้ก่อน
หิวจัด
รู้ว่าใช้พลังปากเยอะ
ด่าคนไปเยอะ
ผมหวังนั่งอาปากบอกเดี๋ยวผมหาทางก่อนหา
เออ
หาทาง
น้องมาแล้ว
มีทุก
นี่อะไรอ่ะ
รสชาติแบดอยู่กะ
รสชาติ
แล้วได้
เอาเอาได้เลยลูกไปได้เลย
ได้ยังลูกแบบน้าชาร์จไว้เนี่ยมันเข้าป่ะ
มันดูตรงไหนนั่น
อู้นี่ชื่อใครเนี่ย
อันนี้ไม่มีอะไร
<laughs>
อืม
ลองขยับดิ
เออข้าวสวยไม่มีเลย
มีแต่ข้าวเหนียว
ไม่ได้หุง ไม่ได้หุงเลย
ไม่รู้ ข้าวเหนียว
เนี่ยมีถุงเดียวแค่เนี้ย
นี่มีต้นทุนสิบบาท
เนี่ยพ่อซื้อมาเนี่ย
เอกนาดาว่าเสียร้านคาแคร์นี่หลายตังค์นะเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวซื้อได้พอเลย
<laughs>
นะ
เดี๋ยวซื้อได้พอ
ไม่มีขายเหรอ
ยี่สิบบาทอืม
เดี๋ยวถามพี่สารเป็นพวกเจ้า
ทองอุไร
เกือบไป
<laughs> กำลังหิวพอดี
เกือบกินไข่เจียว
<laughs>
เกือบตัดกำลัง อร่อยมาก
อืมอร่อยมาก ขอให้คุณหลาน เจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวย
เสียร้อยล้านเสียร้อยล้านเสียร้อยล้าน
เสียร้อยล้าน
อร่อยมากนะคะขอให้ร่ำให้รวย
อืม
วันนี้ใช้แรงเยอะนะ <laughs> แรงปาก
<laughs> ใช้พลังเยอะ
เรื่อย
กินดี ธนพลไม่อยู่อีกแล้ว
ปอเมาก่อนเนี่ย
ได้อยู่ไงสองแก้วสองแก้ว
อ้าว จ้าเออเปลือเปเตอละ <laughs>
ธนพล
เยอะแยะละเอาให้เดี๋ยวตก
เดี๋ยวรอนาดานั่งเดี๋ยวถ่ายรูปให้คนดูเออ
กินเลยลูก
กลัวตก
น้องกินไส้กรอกกินอะไรกิน กินมะม่วงส้มก่อน
โชคดี Happy birthday to me myself
อืม อ่า
อือหือ เปรี้ยวกะ
อืมเก็บไว้ให้หนูห้องว่าเข้ามาขโมยกับไอ้หนูมาสามวัน
ไป
หนูคำ
ตายละกะหลานเปิ้น
โอ้โห บอกสวยไอ้หนูมา
รอหนูมาค่อยสั่งมาให้ชุ่นก็ได้
ไอ้หนู เนี่ยให้หนูมาบอกว่าสั่งไอ้นั่นนะหมูหมูให้มัน
<laughs> เน่าเลย เออ <laughs>
จริงๆแล้วก็ได้ไป สองปั้นอ่ะหนูหมูอ่ะ
หิ้วอะไรอย่างมาล้ำเหลือ
อะไรสองพัน
สองปั้นนะหมูอ่ะที่ยายมันอ่ะ
บ่ได้บอกไผว่า birthday นะ บอกเอกแต่เจ้าบ่ได้
นั่งก่อนยายนั่งนั่ง
แม่เขาหิวเขากินก่อนเนอะ กำลังจะทอด
มัน
เก่งแค่เจ้า
อ๋อ
มันใช้พลังนักไง
มาไปโดมนั่งเลย
น้องดามันใช้พลังเยอะ
ตอนนี้เอกมันปลามาปิดปาก
เชิญนั่งค่ะ
นั่งตรงไหนนี่เนาะ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
แก้ว
Happy birthday ไง
Thank you ขอบคุณค่ะ
อันนี้ Happy birthday ไวแดง
อ๋อ
โอ้
เดี๋ยวไปเที่ยวอย่างว่าดิว่าเรื่อง
มี
นี่
มา
อ้าวไม่ได้ว่า
มันว่ามันจะปลอมเมาหก
ฮะ ฝรั่งสู้น้ำมาได้ก็ฮะ
อันนี้จะเมื่อวันนั้นละ อันนี้เลยค่ะ
ไวแดง
นี่ค่ะนี่ต้มค่ะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่ใช่ได้บัดได้นะ
ฮะ
หลานส่งมาฮื้อ
เออได้ไปได้กันเนาะส่ง
เลยค่ะ
เอาเอาฝาไว้กลางกัน
มาให้เนาะ
ได้แม่นค่ะ
เลยค่ะ ส่งมาฮื้อ
วันวันเกิดอะไรมันต้องแดงแดง ไวแดง
ขอบคุณค่ะ อยู่ดีมีสุขเนอะ
อันนี้ต้มข่าเนอะอดม
ฮะ
ร่ำรวยร่ำรวย
ฝาต้มข่าไก่ฝา
อะไร หนูไปไหน
อ่านว่าอะไรไหนลูก
ไปตอนสองสามโมงแล้วจ้ะ
ขึ้นไปแล้ว
ไปแล้วกัน
เดี๋ยว
โอ้
น้องอ่านให้แม่กำเหรอ
มันมีอย่างห้องวัดอ่ะ
หืม
ไวน์แดงแม่สายวัน
มีแล้วเสื้อบุกอ่ะ
ยัง
เวเนอรี่
มีป้ายนี่
ไวนารีเออแม่สายไวนารีเออ
อ๋อซื้อปุ่นมามีไลน์มา
มีเซ็นหรอพรุ่งนี้เซ็น
ฮะ
นี่ฮะฮะนี่
ว่ายอย่างลูกองุ่นก็ว่าอย่าง
เอานี่ใส่นี่หน่อยน้องพิมพ์
องุ่น
อืม
เจ้าได้ได้
นี่หน่อย ให้ถูกละเอียด
บ่คบกันเนาะขาวกับแดง
โอ้จับ
อู้เล่นบ่ได้แต่อีก็บ่เลอะละวันนั้นก็กินน้อยเดียว
หรือว่าอันนี้ของมันเฮีย อันนี้มันเฮียของห้องแล้วเป็นยังเหมือนกัน
<laughs> เอาเลย
เหมือนกัน
ลงมือเลยค่ะ
อันนี้มาอยู่บนไดกับมุ้งเนี่ยพี่สายมันเป็นผักกับ
โมม่วง
หืม
เอาไว้ตรงกลางก็เอาไว้
เทเลยบอกเลยนะ
เทเลย
เนาะ
เหมือนนะยังไม่สุดในโต๊ะ
เออ
<laughs>
นี่ก็ข้าวนึ่งนะเจ้าโอ้วันนี้นะข้าว
เจ้า
ประเดี๋ยวนี้อันอยู่กับสองคนตายายก็ว่า
นึ่งเจ้า ขอบคุณเจ้าใจ
เออนั่นเออแล้วอันน้ำยาหายดียัง
อ๋อ
อืมยังแควนละอ่ะเอายาไปให้กินได้กินสักคำยังแควนละเนี่ย
เป็นอย่างไร
เตียวขึ้นกันไดนะเลี้ยง
เจ็บข้าวเจ้าเครื่องขันไดนะคำไฟแล้วก็เอาลูกลงจนจนสองจนลอยน่ะ
เจ็บ เข่า
ช่วงนั้นมันหนาวจัด
อ๋อ
เอาลงมาชั้นหกมันเย็น
นี่จอน
มันก็เลยเจียวขึ้นเจียวลงวันค่ำนะ
เออ
อืม
เดี๋ยวนี้เอาลงมาลุ่มละ
เดี๋ยววันนี้มีเสียงเพลงไหมเนี่ย
ไปก็ดี
ฮะ
นี่เสียง
มีเหรอ
<laughs>
นี่
เดี๋ยว
โอ้นี่
โอเค
พัด
คนนี้มีสุดยอดเลยนะ
ค่ะเดี๋ยวรอคลิปต่อไป
ข้อหนึ่งข้อหนึ่งมา
ขายนึ่งเองใช่ไหม
<laughs>